จึ้งใจมาก แอนทองฉีกลุคสวยฟาดสู้แอนโทจักรวาลไปทางไหนคะ อายุเลขสี่แล้วแต่ดีกรีความสวยความแซ่บไม่มีแผ่วเลยค่ะ สำหรับแอนทองประสมเจ้าของฉายา เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง ผู้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปีฝากผลงานสร้างชื่อไว้มากมาย ปัจจุบันแอนทองประสมเบนเข็มทุ่มเทให้กับงานเบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่ ก็มีออกงานอีเวนต์เรื่อยๆ ล่าสุดสาวแอมได้ร่วมเดินแบบอีเวนท์ที่เอ็มควอเทียศาสตร์ออร่าตัวมัมตัวแม่เรียกเสียงชัตเตอร์รัวๆ เป็นอีกหนึ่งลุคที่กวาดคำชื่นชมสนั่น สวยจึ้งจิตจึ้งใจมากๆ โดยเจ้าตัวเล่าว่า โจทย์แต่งหน้าที่ให้กับช่างไปวันนี้ว่า แต่งแอนทองยังไงก็ได้ให้สวยแบบแอนโทช่างเลยฟาดมาให้ประมาณนี้ค่ะ